Hi,
สวัสดีค่ะไปอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภสุภ
<laughs> Forgot about that. Sorry, cat folks. This is the first time for me and my daughter. We're going to church, but we're going to a smaller one called the Chapel, a Methodist
Chapel.
sort of a religion. My mum and dad used to go, yeah, good for her.
Yeah, good for her. Yeah. When you little, you go with your mom and dad nearly every week.
Now and again. No, well,
When little.
not to this one. But so, oh yeah,
No, I mean a different church, yeah.
yeah, because I was in the choir.
In Sickling Hall นั่นแหละพี่น้อง
Yeah, it's choir, yeah.
In Sickling Hall Grandma go every Sunday. วันนี้ก็ Sunday เมลีก็จะไป church ในเมืองจ้ะ in town โอเคเมลี be good นะคะ
Bye bye.
Bye, folks. See you later.
Smiling ให้หน่อยทรงผมเนี่ยเอาไหว้สวยๆ มีคนบอกให้แม่สอนเมลีไหว้สวยๆ เอาตรงนี้อย่า
Park it cross the street.
แล้วเอา ยกขึ้นโอเค
Crazy woman.
ลูกสาวแม่สวยจังเลยวันนี้ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
แม่ชอบชุดนี้แหละแม่ถึงอยากให้เมลีใส่ชุดนี้ ไปโบสถ์ใส่ชุดสวยๆไหนแม่ดูสิยิ้มหวานเลยสิอีเก่ง <laughs> เตรียมอาหารเที่ยงกันนี่จ้ะทรายก็เลยจะถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องค่ะว่า ที่ทรายพูดให้ฟังว่าประเพณีคนอังกฤษเขาจะกินง่ายมากๆเนาะพี่น้อง วันนี้เราจะอบเนาะ Mum Sunday roast.
Yes.
Yeah, Sunday roast chicken, Mum.
Chicken.
Yeah. วันนี้ก็จะเป็นไก่อบเขาก็จะทำอย่างเดียวพี่น้องนี่ก็คือไก่ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็จะมีผัก แล้วก็เป็นซอส อันนี้ เป็นซอสสะระแหน่ซอสแอปเปิล
Oh, we haven't got plates.
<laughs> ย่าลืมเอาอันนั้นย่าลืมเอาจานมาว่าสัน <laughs>
I think we haven't got plates.
เมลี่หนูลืมจานจัดโต๊ะยังไงลืมจาน
Hey, you've forgotten plates.
But I was at the toilet.
Yeah, forgot plate. เห็นไหมก็กินประมาณนี้คือมื้อหลักเนาะพี่น้องค่ะ
I was at the toilet.
อันนี้คือมื้อหลักเนาะแล้วก็จะเป็นมันฝรั่งอบน้องเมลีชอบก็เลยทำเยอะหน่อยเผื่อเหลือก็กินตอนเย็น
<gasps>
แล้วก็ราดด้วย น้ำเกรวี่เพื่อนพี่น้อง
Maybe eat that. Mummy, look what I'm gonna eat. Dan.
นี่คือมื้อหลักพี่น้องคะมื้อหลักเขาจะหมายถึงว่าเป็นเลือกเอาเป็นเที่ยงหรือว่าเย็นเนาะคุณจะทำมื้อไหนก็ได้ เขาจะกินมื้อหลักตอน
Mummy, it's a tiny one.
วันละหนึ่งครั้ง โอเค ก็คือเป็นอาหารที่จะต้อง
You've forgotten them.
ทำเปิดไฟทำหมายถึงว่าเปิดแก๊ส เปิดใช้
Thank you, I have a king's plate.
หม้อใช้เตาอบนะคือต้องได้เป็นหลักๆเขามีแค่มื้อเดียว
I the odd one out plate.
คาบเดียว เนาะบ้านทรายจะเลือกเป็นตอนกลางวันนี่แหละเนาะพี่น้องคะ
Pardon?
กินง่ายมากๆ เขาจะทำ
Odd one out plate.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำอย่างเดียวเลยแหละ ไม่เขาแก่งไม่รีส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเขาจะทำอย่างเดียว หมายถึงว่าถ้าอบไก่ก็อบไก่อย่างเดียว
Bye.
ถ้าอบหมูก็อบหมูอย่างเดียวเนาะแล้วก็มีเหมือนกับมันฝรั่งก็คือเป็นข้าวนี่แหละแต่ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู ก็คีบกันไปคนละชิ้นทนไหนจะกินเท่าไหนก็คีบเท่านั้นเนาะพี่น้อง
Skin.
นี่แหละเป็นอาหารเที่ยงของพวกเรา
Oh, that's small.
เราจะได้ล้างถ้วยล้างชาม
You want that?
No.
แล้วก็ล้าง
What is that?
อะไรนะถาดอบอะไรพวกนี้ก็คือ
แม่นี่อะไร
ผักลูกผักอะไรไม่รู้ผักรวม
That's a bean. That's bean.
bean ย่าว่าถั่วลูก
Bean.
เมลี่คุณย่าว่าถั่วหนูก็ลองกิน
What do you mean, yeah?
Where's the end of that gone?
There's a nice piece for me. That one there, look at that. That's clean.
เนาะถ่ายบรรยากาศให้ดูก็ประมาณนี้พี่น้องค่ะประมาณนี้แหละเขากินง่ายมากๆแล้วกินง่าย เห็นไหมคุณ ย่าเขาห่อแล้วเห็นไหมแล้วก็เขาก็จะราดด้วยเกรวี่
You may Do you want any
Skin.
vegetables, Malay?
เห็นไหม
No.
แค่นั้นใน จานเขาน่ะเขาพอแล้วคุณย่า
Yeah, you got to have some. There's a good mixture.
แล้วก็อาจจะเติมซอสพวกนี้เดี๋ยวใส่จะเอาซอสให้เพิ่น
I want the skin.
เอามั่ม
I want the skin.
I think I'll try some of this. I haven't had it for a long time.
I want the skin.
Yeah, I know you like mint sauce with lamb though, mom.
I want the skin.
Mom, mint sauce with
Mint with lamb.
Yeah.
Yeah.
Yay.
Ice
<laughs> ส่วนไมเคิลชอบเอาซอสไอ
I do like that with lamb. No, nice with that lamb. You missed.
ซอสอะไรนะเขาเรียก apple sauce แต่ว่าหมดแล้วที่ homemade หมดแล้วพี่น้องหมายถึงว่าที่ทรายทำก็เลยต้องซื้อนี่
You missed.
แต่ว่าทรายไม่ชอบเวลาเขาทำมันไม่อร่อยเหมือนเราทำเองเขาก็จะกินแค่นี้จ้ะกินประมาณนี้เห็นไหมคุณย่าก็ไม่ตักเพิ่มนะคุณย่ากินประมาณนี้ แล้วไก่ที่เหลือทรายก็จะเอาไปทำแซนด์วิชเนาะตอนมื้อเย็นพี่น้องมื้อเย็นทรายก็จะฉีกไก่ที่เหลือค่ะฉีกฉีกแล้วก็ใส่ขนมปังแล้วก็ทาเนยเป็น แซนด์วิช พี่น้องค่ะ
I ready it.
เป็นแซนด์วิชเขาจะกินมื้อเบาเนาะค่ะ
Have you tried that?
มื้อเบาๆนะ
No, I'm chicken that one. I put apple sauce on mine.
ตอนเย็นของบ้าน ทรายก็คือเป็นแซนด์วิชแซนด์วิชก็ใช้คนละจานแค่นั้นก็จะไม่ได้ล้างอะไรมากมายนะพี่น้องค่ะเนาะตอนเช้าก็จะ
It's nice, is that?
เป็น
Want some gravy, Billy?
No.
breakfast เดี๋ยวทรายไปถ่ายให้ดู breakfast
You sure?
Yeah.
นี่อาหารเช้าก็แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นซีเรียลเนาะพี่น้องบ้านไหนก็บ้านนั้นแหละคนละถ้วยนี่สามคนก็สามถ้วยแค่นั้นเนาะเขาจะไม่ทำอาหารหนักกินตอนช่วงเช้า อันนี้ก็จะบางวันก็จะเป็นอันนี้ของพ่อไม้เป็นโอ๊ตข้าวโอ๊ตเนาะพี่น้องใส่นมแล้วก็ไมโครเวฟเนาะอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เป็นซีเรียลนั่นแหละเขาคือเขาเรียกเนาะแต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อพี่น้องค่ะซีเรียลพี่น้องค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็น Weetabix อันนี้ก็เป็น Coco Pops ของน้องมิลีไซก็จะใส่ผลไม้แห้งเข้าไปพี่น้องนี่ละแค่นี้เนาะอาหารเช้าของเขาพี่น้อง บ้านไหนบ้านนั้น บางคนก็เป็นขนมปังปิ้ง พี่น้องจ๋าน้องเขาก็จะได้ล้างแบบนี้นะมื้อเดียวเนาะที่ได้ล้างเยอะๆแบบจานเยอะ ใช้หม้อใช้อะไรพวกนี้ก็จะเป็นมื้อเดียว เป็นมื้อหลักเนาะพี่น้อง มื้อเย็นก็คนละจานแค่นั้นทำแซนด์วิชคนละจาน อันนี้มื้อหลักก็จะเป็นวันละครั้งแค่นั้นวันละมื้อเนาะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องคะตอนนี้ทรายกับย่าก็จะล้างถ้วยเนาะค่ะ ตอนนี้คือประหยัดได้ก็ประหยัดจะล้างด้วยมือ หมายถึงว่าไม่ใช้เครื่อง คือประหยัดไฟค่ะ ถ้าใช้เครื่องล้างถ้วยล้างก็จะเปลืองไฟเนาะค่ะ พี่น้องคะแต่ก่อนก็ใช้ได้อยู่นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือนโยบายประหยัดเหมือนที่ทรายพูดให้ฟังนั่นแหละ เนาะคุณย่าก็จะเป็นคนเช็ด น้องไม่ดีก็เป็นคนเก็บ
มีเจ้าคนดู ไม่มีคนให้ได้เลย
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเนาะเหมือนทรายพูดในให้ฟังแหละที่ว่าพูดเรื่องข่าวให้ฟังที่เขาพูดว่าคนอังกฤษที่ว่า อดมื้อกินมื้อ เพื่อว่า save ไอ้เงินเพื่อจะให้อยู่ให้ได้อะไรพวกนั้นที่ว่าในสถานการณ์ข้าวยากหมากแพงเนาะคือเงินเฟ้อพี่น้องคะ เงินเฟ้อในรอบ 30-40 ปีนี้ ก็คือค่าเงินน้อยลงพี่น้องนั่นแหละทุกอย่างก็ต้องประหยัดพี่น้องต้องประหยัด แต่ว่าเรื่องอดมื้อกินมื้อนี่ก็คือแถวบ้านทรายไม่มีหรอกเนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่อดมื้อกินมื้อเนี่ยก็คงจะมีอยู่แต่ว่าน้อย ที่อาจจะเป็นที่อื่นเนาะ หมายถึงว่า แต่ว่าเราจะต้องประหยัดพี่น้องคะประหยัดให้มากที่สุดเท่าที่เราจะประหยัด จะทำได้นั่นแหละ แต่ก็เลยพูดถึงเรื่องการกินก็คือเขาถ้าที่นี่ การกินนะเขาไม่เน้นหรอกหมายถึง <laughs> เนาะพี่น้องคะกินนิดเดียวเหมือนทรายพูดให้ฟังนะแต่ว่าเราไม่ได้เปรียบเทียบว่าที่ไหนยังไงนะพี่น้องแต่พูดให้ฟังว่าที่นี่ เขาเป็นแบบนี้เขากินง่ายพี่น้องกินง่ายๆ
It's my house.
Yeah, we don't have it in here. It's dangerous to play in the kitchen.
ที่ เหมือนที่ทรายเอาให้ดูมื้อหลักของเขาก็จะมีมื้อเดียวบ้านทรายก็จะเป็นเที่ยง ถ้ามีคุณย่าด้วยแต่ว่าถ้าไม่มีคุณย่าแบบมันก็จะเป็นลูกครึ่งหน่อยเนาะ <laughs> หมายถึงว่าทราย ก็จะทำแบบที่ทรายอยากกินนั่นแหละทรายอยากกิน ตอนเย็นคิดอยากกินอะไรก็จะทำเนาะ ตอนเที่ยงอยากกินก็ทำแต่ว่าถ้าเป็นคนอังกฤษจริงๆเนี่ยเขาจะมีมื้อเดียวที่เขาได้ทำอาหารหมายถึงว่าทำแบบนี้นะ คือต้มคือตุ๋นคืออบคืออะไรนะคือทำ ครั้งเดียวในวันนั้นนอกนั้นก็จะเป็นอาหารง่ายๆอาหารเย็นง่ายๆแซนด์วิช อาหารเช้าก็ซีเรียลนั่นแหละพี่น้อง กินก็กินไม่เยอะส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องการเที่ยวเนาะคือที่มันแตกต่างกัน เขาจะเก็บเงินไปเที่ยวส่วนใหญ่ นั่นแหละพี่น้องเนาะก็คือวัฒนธรรมที่ไหน ก็ที่นั่นแหละ เราไม่ได้เปรียบเทียบกันว่าที่ไหนดีหรือไม่ดีแต่ว่าพูดสู่กันฟังเฉยๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นยังไงเรามาอยู่กับเพื่อนนี่ วัฒนธรรมอังกฤษโดยเฉพาะคุณย่า คนเก่าแก่เขา จะเป็นแบบนี้ เนาะนี่ละเห็นไหมพาล้างถ้วยด้วยมือไม่ใช้เครื่องแล้วนี่คือการประหยัดไปอีกเนาะจ๊ะเนาะนี่ก็คือสถานการณ์แบบนี้ต้องรัดเข็มขัดพี่น้องรัดเข็มขัดก็คือหมายถึงว่าต้องประหยัดในส่วนที่มันไม่จำเป็นนี่อันนี้เราพอทำได้ใช่ไหมล้างถ้วยนี่เราก็ทำได้เรามีเวลาอยู่แต่ก่อนเอาใส่เครื่องพี่น้องเนาะนั่นแหละเล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อแชร์ประสบการณ์กันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะพี่น้องค่ะเด้อบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
Yeah.
Is that their eyebrow? Here.
Yeah. No, that's a clip. That's a clip.
Oh, clock.
No, it's a clip.
Clip, all right. I thought it was their eye.
ย่าว่าเมรีวาดรูป เก่ง
I draw this at school, but the one at school is much better.
What's that then?
Some people, because we wrote something on someone's picture, like something good about them, and someone wrote smart on mine.
What's that?
ย่าถามอะไร
I say, what's that for?
It's a tongue.
ย่าไม่รู้แลบลิ้นแบบนั้น <laughs> ย่างง <laughs> เถ่าเห็นลิ้นอย่างแนวนั้นย่าว่าคิดว่าเห็นไหมอะไรลิ้นแบบนั้นวะย่ามางงเลยย่าช่วงบ่ายๆก็ยังจะดื่มชานะเห็นไหมย่าดื่มหมดแล้วมั้งดื่มหมดแล้ว
What's that then?
What is that then ประมาณ ว่าอะไรล่ะ
It's a bow.
แล้วอะไรล่ะนั่น
I don't even know how to draw.
โอโบ
Looks like an ice pack.
เบิ่งหนึ่งนี่ย่าสงสัยว่าลิ้นมัมทุ่ง
Tooth!
ทุ่ง
Tongue!
<laughs> ย่างง
Yeah, I was just going to say, it should be in middle.
ย่าว่ามันน่าจะอยู่ตรงกลางนะว่าทำไมมันอยู่ข้างๆ
Mom, I found this glitter pen.
I say you don't have that up here.
Yeah, we do.
Should have been there.
ต้องอยู่ตรงนั้น in there
This works!
โอ้ work เลยเมลี
Yeah.
พ่อมีเมลีนี่แหละเป็นเพื่อนคุยพี่น้องเพื่อนคุยคุณย่าเพื่อนคุยของแม่ทรายใช่ไหมลูกแล้วก็เป็นเพื่อนหยอกกับพ่อไหมใช่ไหมสองคนนี้ชอบหยอกกันน้องเมลีขี้ซ้าย
Uh-huh. Key.
หมายถึงว่าเขียนข้างซ้ายเนี่ยเมลี
What's these here?
Nothing.
Nothing.
คนแลบลิ้นแบบนั้นย่างงเลยเมลีให้แลบลิ้นให้ย่าดูแบบไหนให้ย่าดูสิบอกย่าดู
Well, they're queer, aren't they? They're not beautiful.
Tattoo, okay? Grandma's got her own tattoo.
What's that? What's them?
อะไรเหรอของย่าสิ
Nothing. Nothing.
ทาแก้มที่นี่
A tattoo.
Yeah.
Grandma have tattoo โอ้
All right.
Vinny.
รูปหัวใจ
Mm-hmm.
Well, look, I've got some here, look. I've got some ordinary ones. Proper ones.
<laughs> ไม่ใช่หรอกย่าบอกนี่ tattoo แบบจริงๆแต่มันไม่ใช่ เป็นรอยเฉยๆพี่น้องเป็นรอยผิวคนแก่
Come get.
ใครเป็นคนแก่ก็หมายถึง
No, I'm really yeah.
เหรออเมรี
Has he got one eye down, one
Like,
down and one up?
<laughs> yeah.
Don't know how you do that.
Like winking. <laughs> Do it, do it, do it at the camera.
Oh, do you wink?
<laughs>
<laughs> Grandma needs another tattoo.
No, no.
Can you do a tattoo?
ย่าทำสวยใช่ไหม อันนี้ฝั่งนี้ย่าทำอันนี้เมรีทำอะไรไม่รู้ย่าว่า
Yeah. I'm going to put all my special pens in here.
Now that's nice.
No.
เห็นไหม nice ย่าว่า
May.
Better than that.
Better than that.
That.
Better than that.
<laughs>